คอลลาเจนสูตรลับความสวยจริงหรือไม่ ทา ทาน ฉีด แต่ละวิธีได้ผลแค่ไหน คอลลาเจนเป็นอีกหนึ่งไอเทมของยุคที่ไม่ว่าจะสาวไหนก็สนใจ เพราะจากที่รู้กันมาว่าช่วยทั้งในเรื่องของความสวย ไปจนถึงเรื่องของไขข้อต่างๆ และมีหลากหลายชนิดให้เลือก และแบบไหนให้ผลลัพธ์อย่างไรกันบ้าง มาเริ่มที่การทาคอลลาเจน สามารถช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นขึ้นได้ค่ะ แต่ด้วยความที่คอลลาเจนมีขนาดโมเลกุลขนาดใหญ่มาก ไม่สามารถซึมผ่านไปยังผิวหนังชั้นในได้ จึงไม่สามารถแก้ไขความหย่อนคล้อยได้นะคะ การฉีดคอลลาเจน ในอดีตมีการฉีดคอลลาเจนสังเคราะห์จากสัตว์ แต่พบว่ามีอัตราการแพ้สูงมาก ปัจจุบันจึงไม่ค่อยได้รับความนิยม การทานคอลลาเจน จากแหล่งอาหารที่มีคอลลาเจนสูง เช่น หนังสัตว์ เอ็น เยลลี่ เจลาติน รวมทั้งคอลลาเจนสังเคราะห์ที่ผสมในอาหารเสริมและเครื่องดื่ม ซึ่งพบว่าจะถูกกรดอะมิโนในระบบทางเดินอาหารย่อยก่อน ถึงจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย เพื่อกลับมาสร้างเป็นคอลลาเจนใหม่อีกรอบ และในขั้นตอนการสร้างนี้เอง ต้องใช้ธาตุเหล็ก โกดังเก็บธาตุเหล็กที่ใหญ่ที่สุดคือเลือด หากเลือดไม่พอ ธาตุเหล็กย่อมไม่พอตามไปด้วยค่ะ นี่เป็นสาเหตุที่หลายต่อหลายคนทานคอลลาเจนแล้วไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ก็เพราะมีธาตุเหล็กในเลือดไม่พอนั่นเองค่ะ สุขภาพที่ดีขึ้นและความงามที่สำคัญที่สุด คือการมีเลือดและระบบไหลเวียนเลือดที่ดี และคอลลาเจนสามารถสร้างได้ด้วยการบำรุงเลือดค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดคลั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า